สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมการ ผูกรั้งนะครับผูกรั้งผูกเชือก ที่เราจะสามารถนำไปผูกผูกเปลเปลนอนหรือว่าจะไปผูก ลากรถนะครับลากรถที่ติดลมติดอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผูกรั้งผูกเชือก ผูกแล้วก็แกะง่ายๆนะครับผูกเสร็จแล้วก็ดึงออก ไม่ถึงนาทีนะครับถึงปั๊บก็ออกได้เลยนะครับ ติดตามชมเลยนะครับ ครับลองทำตามนะครับ สอดเชือกเข้าไปนะครับ ดูเส้นเส้นยาวนั้นจะทำเป็นเป็นบ่วงไว้นะครับ แล้วก็เอาเส้นสั้น วนอ้อมกลับไป แล้วก็ พับสอด ตรงนั้นแล้วก็ดึงเส้นยาวนะครับ ดึงแล้วก็ลูดให้กระชับ ลูดให้กระชับแล้วทดลองดึงดูมันเลยนะครับมันคง หลังจากนั้นก็ดึงออก ไม่ต้องไปลื้ออีกเลยนะดึงออกแป๊บก็เสร็จนะครับ
ครั้งหนึ่งนะครับ ดูกันช้าๆนะครับ
เอาอีกทีหนึ่งนะครับ
ฝั่ง ซ้ายนี่
ช้าๆเส้นยาวพาดไปตรงนั้นนะครับทำบ่วงไว้
งออย่างนี้นะครับ
เส้นสั้น วนอ้อมแล้วก็ เอามาพับ แล้วก็สอดใส่ตรงนั้นนะครับ เพื่อเป็นสลักนะครับ แล้วก็ลูดกระชับดึง มันคงนะครับอย่างนี้ดึงได้แล้วเสร็จแล้วก็เอาออก
ครั้งหนึ่งนะครับ
พืด เรียบร้อยนะครับ
ช้าๆนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวานะครับ อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็เอาฝั่งขวาตรงนี้ พับ พับอย่างนี้นะครับพับ เสร็จแล้วเอาฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับวนกลับไป วนกลับไปด้านนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ก็มาพับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาสอดตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ อีกครั้ง
ครับเดี๋ยวเราจะผูกรถ เราดึงรถดูนะครับ ใต้ท้องรถตรงนี้นะครับ มันจะมีวงแหวนอยู่ ท้ายๆตรงนี้ถ้ารถติดตรงไหนเราก็จะผูกตรงนี้นะครับ อลองดูนะครับ ครับตรงนี้เราก็จะทำอีกแบบหนึ่งก็คือพับเชือกนะครับแล้วก็สอดใส่ตรงนั้นนะครับก็ทำหลักการเดียวกันนะครับ พับเชือกแล้วก็เอาเส้นยาวสอดตรงกลางตรงนั้นนะครับ แล้วก็ดึงให้กระชับนะครับ หลังจากนั้นก็เอาเส้นสั้น วนข้ามกลับไป นะครับ ทำให้กระชับนิดนึงแล้วก็เอาเส้นสั้น วนข้ามกลับไปนะครับวนข้ามวนข้ามแล้วก็ ตรงนี้จะหมุนรอบเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้มันก็สองรอบนะครับ ใส่สอดสายเข้าไปตรง ที่เราทำไว้ตรงนั้นนะครับ สอดลงไปแล้วก็ ลูดเข้านะครับลูดเข้า แล้วก็ทดลองดึงดูนะครับ มั่นคงนะครับดึงเสร็จแล้วเราก็จะเอาออกนะครับ เอาออกก็ง่ายนะครับดึงปึ๊ด เรียบร้อยนะครับ เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูให้ชัดๆนะครับ สอด แล้วก็เอาเส้นยาวสอดเข้าตรงกลางตรงนั้นนะครับแล้วก็เอาปลายอีกเส้นหนึ่ง วน วนกลับมาแล้วก็วนอีกสองรอบ ก็ได้นะครับรอบเดียวก็ได้นะครับใส่แล้วก็ เสร็จแล้วก็ดึงดูทดลองดูดึงออก เรียบร้อย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่า พี่น้องคงจะได้รับประโยชน์จาก การดูคลิปนะครับเพื่อนำไป ใช้ในภารกิจประจำวันที่เราอาจจะได้ใช้เชือกนะครับเชือกที่เรา อาจจะนำไปในไปกางเต็นท์ไปเข้าค่ายพักแรมอะไรบ้างนะครับ สำหรับนี้ก็ คงจะฝาก สิ่งดีๆไว้กับพี่น้องนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นสัญญาณในการทำคลิป ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ